สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับ กับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้า revo ครับ หัวเดี่ยวครับ 2.8 ครับ 4x4 diff lock ครับ ลำนี้ก็เดินทางมาจาก ชลบุรีครับ เมืองบางแสนครับ เสี่ยใหญ่ใจดีเมืองบางแสนครับ มอบหมายเจ้า revo มาให้เราตกแต่งให้สะใจเด็ดพี่กันไปเลยครับว่ากันอย่างนั้นฮะ ลำนี้ก็ จัดเป็นแบบชุด ยก อัพช่วงล่างนะครับเป็นงานอัพช่วงล่างยก2นิ้วครับ จัดแบบเต็มเครื่องเต็มแม็กเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ revo 2.8 ครับ มาจากชลบุรีครับ นี่ครับ อันนี้ก็พอดีช่างก็หยิบไปใส่บ้างแล้วนะครับ เป็นโช้ค Profender นะครับ นี่ฮะ โช้ค Profender ตัวหลังนี่ก็อันนี้ตัวหลังนะครับ ตัวหลังนี่ก็เป็น Biggie Back ครับ เป็น sub tank ปรับ8ครับ ตัวนี้ก็นุ่มๆเหนียวๆนี่มาไม่ต้องห่วงครับ ถึงพริกถึงขิงอยู่แล้วครับในความหนึบความแน่นในความนุ่มฮะ บรรยายไม่ถูกฮะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ Profender นะครับ ปีกนกครับ ปีกนกชั่วโมงนี้ก็สุดฮอตสุดฮิตอยู่แล้วครับของ Profender ฮะ งานของเขานี่ถือว่าเทพมากครับ เป็นปีกนกปรับองศานะครับจะมีหลากหลายรุ่นนะครับจะเป็น revo Ford หลายรุ่นครับ ในสไตล์ปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับ บูทของเขานี่ถือว่าทนทานมากครับ นี่ฮะแล้วก็ลูกหมากโตครับนี่ฮะ ลูกหมากใหญ่ฮะ สะใจเลยทีเดียวครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนรองปรับ เป็นก้อนรองแหนบนะครับปรับองศาของเพลานะครับสาแหลกด้วยนะครับนี่ฮะครบเซตเลยฮะ ตัวนี้ก็ เป็นก้อนรองแหนบหลังนะครับ ด้านหน้าก็เติมแต่งด้วยกันแคร้งโอเวอร์แลนด์นะครับ สีเหลือง แข็งแรงเลยทีเดียวครับโดนกระแทกนี่มาไม่ต้องห่วงต่อเตอนี่กระจายครับ ครับ แม็กที่เราเลือกใช้นะครับ แม็กที่เราเลือกใช้ก็จะเป็น ตัวนี้ครับบัตเล่ครับ ตัวนี้ก็ สุดฮอตสุดฮิตอยู่แล้วครับสำหรับสไตล์ออฟโรดนะครับแม็กสไตล์นี้นะครับ รัดกับยาง BF 265 70 17 นะครับ BF ดอกยอดฮิตอยู่แล้วครับ สปริงที่เลือกใช้นะครับเป็นสปริงออสซี่นะครับนี่ฮะ เอาไปใส่ก่อนหน้านะฮะเดี๋ยวให้ดูกล่องฮะเดี๋ยวเราเดินดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เป็นสปริงออสซี่ครับรับประกันความนุ่มหนึบอยู่แล้วฮะ สปริงออสซี่นี่บอกให้ใครฟังนี่ไม่มีใครอยากเชื่อกันเท่าไหร่ฮะ ต้องลองครับ มาสัมผัสด้วยตัวเองได้ครับ อันนี้พูดมากไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้ <laughs> นะครับ ต้องลองครับ บางทีผมเห็นใส่มาหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็ มาถอดกันก็เยอะครับ <laughs> อ่ะแล้วแต่คนชอบนะครับ บางที ดูในทางเพจทาง ข้อมูลต่างๆนะครับ อาจจะ เชื่อไปตามนั้นๆก็แล้วสุดแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับแต่ทางเราก็จะแนะนำใน ตรงไปตรงมากับสิ่งที่ เป็นอยู่สิ่งที่ feel แบบไหน ยังไงจะอธิบายไปตามนั้นนะครับ ขอให้ชอบครับดีหมดแหละครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรต่างๆก็ดีหมดขอให้เราชอบแล้วก็เข้าใจใน feeling ของมันต้องการ feeling แบบไหนก็บอกทางเราได้ครับ อ่ะแล้วแต่คนชอบนะครับเราจะแนะนำในทางที่ นุ่มแบบลึกนุ่มแบบไหน สไตล์ไหนก็จัดให้ได้ครับ โป่งล้อนี่ก็ เลือกใช้เป็น โป่งล้อของ ตัวนี้เป็น โป่งล้อยอดฮิตครับตัวนี้สำหรับเจ้า revo ครับตัวนี้ของงานของ MC นะครับ ถือว่าเข้าลูกเข้ารอยครับ โป่งล้อนูนสวยครับ ความกว้างนี้อยู่ประมาณ5 นิ้วครึ่ง6 นิ้วครับประมาณนี้ กำลังสวยนะครับถ้าโป่งใหญ่กว่านี้ก็จะดูไม่ค่อยเข้ากับงานยก2 นิ้วนะครับ บันไดข้างแบบเทพๆครับนี่ฮะ บันไดข้างนี่ก็ ราคาเบาๆกระเป๋าครับแข็งแรงเกินคุ้มครับ เวลาไปกระแทกเบียดคันคูคันคลองหรือต้นไม้ครับตัวนี้ถือว่า save ชายล่างของรถเรานี่ ดีมากครับนะฮะเป็นบันไดข้างนะครับ แบบสไตล์ออฟโรดนะครับเบียดคันคูคันคลองได้สบายๆครับรับประกันคุณภาพความแข็งแรงอยู่แล้วฮะ ว่ากันอย่างนั้นครับ ครับ กำลังติดนะครับ กำลังติดโป่งล้อนะครับ ติดโป่งล้อนี่ก็ว่าใช่ว่าจะง่ายนะครับก็คือมีวิธีการของมันนะฮะ ไม่ใช่ ตัด สักที่จะใส่นะครับปลิวหายก็ เยอะแยะครับ <laughs> ครับ อันนี้ด้านหลังนะฮะ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ฮะของ standard ครับถอดออกไปแล้วนะครับ นี่ของเดิมฮะอันนี้รถใหม่ๆป้ายแดงเลยนะครับออกจากศูนย์มาก็ ดิ่งตรงมานี่เลยครับ นี่ฮะ คุณพี่อยู่ชลบุรีครับออกรถที่กรุงเทพนะครับ เป็นเจ้า revo หัวเดี่ยว 2.8 ครับ ช่าง นี่ครับโช้คที่ประกอบกับสปริงเรียบร้อยนะครับสปริงออสซี่นะครับโช้ค monotube นะครับ นะฮะช่างกำลังจะประกอบนะครับ นะยกขึ้นให้ดูนะยกขึ้นให้ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ โช้คสปริงออสซี่แล้วก็เป็นโช้ค monotube ของ Profender นะครับผมบอกได้เลยว่า จบทุกกระบวนท่าครับ ในสไตล์ความนุ่มหนึบครับ ไม่เชื่อต้องลองครับ <laughs> นี่ครับประกอบเข้าไปแล้วด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้านนู้นก็ เดี๋ยวอันนี้ของด้านนู้นนะฮะของด้านขวานะครับ ลอง ครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับกริงกลางสอบถามสินค้ากริงกลางสอบถามเส้นทางครับ 086 335 5209 ครับ ของเราก็ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับนะฮะ ที่เรามองเห็นนู้นนะครับนะฮะไกลๆนู้นนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ของเราก็จะมีงานพวกอัพช่วงล่างเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริง อัพช่วงล่างให้ขับนุ่มขับหนึบ feeling ขับให้มัน สบายๆครับเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ยฮะ รถบางทีรถป้ายแดงๆออกมาใช่ว่าจะขับได้เลยนะครับมันก็ขับได้เลยนะครับแต่คืออารมณ์มันไม่ได้ครับ ก็ต้องมาการทำการปรับแต่งเปลี่ยนล้อยางเปลี่ยนแม็กอะไรอย่างนี้ฮะก็ ข้อมูลก็ จะมีในทางเน็ตหลากหลายครับว่าอัพช่วงล่างเป็นยังไง เอารุ่นนี้เป็นยังไงอันรุ่นนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็สื่อทางโซเชียลนี่เยอะมากครับ ของเรานี่ก็อยู่ริมถนนสายเอเชียครับก็ ฝากกันไปด้วยนะครับ ลำนี้ก็รอสักครู่ครับ เดี๋ยวงานประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับว่า มันจะออกมา แบบไหนสะใจเด็ดพี่ไหมอะไรอย่างนี้ครับลอง feeling แล้วโอเคไหมครับ แต่เราที่เคยทำมาหลากหลายคันนะครับ ก็ ทำให้จบทุกกระบวนท่าครับ ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ 0863355209 ครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ ผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียก็แวะจิบกาแฟครับ นี่ฮะทางสายเอเชียก็จะมองเห็นรถบิ๊กฟุตคันใหญ่ๆจอดอยู่ริมถนนนี่ครับนี่ฮะ ผ่านไปผ่านมาเพื่อนๆพี่ๆผ่านไปผ่านมาทางนี้นะแวะจิบกาแฟแวะดื่มน้ำเย็นครับ มาชม มาเยี่ยมเยือนกันก็ดีใจแล้วครับไม่จำเป็นต้องมาทำรถก็ได้ครับ นี่ฮะ ใกล้ๆครับแวบเข้ามาเลยครับนี่ถนนสายเอเชียที่เราเห็นนะครับ อยู่ระหว่างขาเข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ ติดตามทางเพจติดตามทาง YouTube กันมาตลอดนะครับขอบคุณครับ